ปัญหาในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรว่าข้อมูลเราเนี่ยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นักการบริหารจัดการก็ทำได้ยาก เมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านผู้ถามเนี่ยนะครับท่านสสท่านพูดถึงว่า รัฐบาลเนี่ยเดิมก็จำนำเพียง สองจุดห้า ล้าน แล้วต่อมาก็เพิ่มอีกเป็น อีก หนึ่งจุดห้า ล้านเป็นสี่ล้าน แล้วก็เพิ่มอีกเป็นสองล้านรวมแล้วเป็นหกล้านตัน ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยข้าวเปลือกที่เป็นนาปรังเนี่ยมีเพียงประมาณแปดล้านเศษ เห็นตัวเลขได้ชัดเจนนะครับ ว่า รัฐบาลเนี่ยกล้าที่จะรับซื้อ ข้าวเปลือกนาปรังราคาแพงเนี่ย มากจริงๆคือความหมายความหมายคือว่ามีอยู่แปดล้านกว่าตันเนี่ย รับซื้อตั้งโต๊ะซื้อราคาสูงๆเนี่ยนะครับเข้าไปถึงเกือบหกล้าน คือตัวเลขที่ท่านสสพูดเมื่อสักครู่ถูกต้องเป๊ะเลยคือห้าล้านกว่า การรับซื้อข้าวเปลือกหรือผลผลิตทางการเกษตรทุกตัวที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์ ไม่ได้มีส่วนทำให้ราคา ขึ้นหรอกครับ แล้วก็ที่บอกว่าพอหยุดจำนำปุ๊บแล้วราคาตกก็ไม่ใช่ มันตกมาตลอดเลยครับ แล้วที่เกษตรกรที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือเกษตรกรที่ไม่ได้รับโควต้าครับ ก็คือต้องขายในราคาที่มันตกๆครับ เกษตรกรที่อาจจะโชคดีหน่อยก็คือเกษตรกรที่ ได้มีโอกาส เอาของผลผลิตของตัวเองไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นข้าว มาขายให้รัฐบาลในราคาที่สูงเหลือเชื่อครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นปัญหาข้าวราคาตกเนี่ยมีองค์ประกอบหลายอย่าง ซึ่งในวันนี้คงยังไม่รบกวนเวลาสภาที่จะมาชี้แจง อยากจะตอบคำถามแรกเลยนะครับว่าเชื่อว่าจำนวนมีไม่มากนักแล้วก็จะให้การสนับสนุนครับที่จะนำเรื่องนี้เข้าคณะกรรมการกคชโดยเร็วที่สุด ซึ่งจะมีการประชุมกันเพื่อที่จะมีข้อยุติชัดเจนเสียทีหนึ่ง ว่า ปีที่จะมีการเพาะปลูกของพี่น้องชาวนาทั่วประเทศในปีต่อไปเนี่ย การประกันราคาที่เราได้เริ่มแล้วทั้งข้าวโพดทั้งมันสำปะหลังเนี่ยสำหรับข้าวเนี่ยจะทำอย่างไรต่อไปโดยมีรายละเอียดครบและบริบูรณ์แต่วันนี้ยังไม่ครบในเรื่องของข้าวเพราะยังไม่ได้มีการประชุมกันครั้งสุดท้ายครับขอตอบสั้นๆเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
เชิญผู้ตั้งกระทู้
ท่านประธานที่เคารพภราดรปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองพรรคชาติไทยพัฒนากราบขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีครับแต่ผมคิดว่า ตัวเลขที่ท่านหยิบยกมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะหยิบยกให้ท่านค่อนข้างที่จะคลาดเคลื่อน ตัวเลขที่ท่านบอกว่า จำนวนการจำนำที่เหลือเหลืออีกเพียงแค่ สี่หมื่น ตันเนี่ย ผมว่านั่นน่าจะเป็นตัวเลขที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังจะหมายถึงว่าของจังหวัดอ่างทองเหลือ สี่หมื่น ตันเพราะว่าผมก็มีอยู่ในมือครับแต่ท่านเข้าใจว่าทั้งประเทศเนี่ยเหลืออยู่ สี่หมื่น ตันซึ่งไม่ใช่ครับนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ต้องบอกกับท่านส่วนเรื่องของราคาข้าวที่มันลดลงเนี่ยผมต้องบอกครับยืนยันกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับว่าที่ราคาลดลงวันนี้เพราะว่ามันไม่มีการแทรกแซงจากรัฐบาลแน่นอนครับเป็นไปได้ยังไงครับ ชาวบ้านไปขายข้าวเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมวันสุดท้าย ของโครงการจำนำจะสิ้นสุดไปขายได้ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งพัน บาท ในขณะเดียวกันเพียงชั่วข้ามคืนนั้นนะฮะหนึ่งสิงหาคมเหลือ เจ็ดพัน บาท ทำไมถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลไม่ได้เข้าไปแทรกแซงราคาแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรอะครับ โรงสีก็พยายามที่จะกดราคาให้เกษตรกรเพราะรู้ว่ารัฐบาลไม่ได้จำนำราคาข้าวแล้วเขาจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ นี่ครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นและผมนำเรียนท่านเพื่อให้ท่านนำไปแก้ไขปัญหาวันอังคารนี้ประชุมครม.ครับ ถ้ามีมติในวันอังคาร วันพุธ ก็สามารถที่จะดำเนินการได้และเกษตรกรที่เหลือในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยที่กำลังจะเก็บเกี่ยวเนี่ย ก็จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้เพราะฉะนั้นผมฝากท่านด้วยให้เอาไปเข้าคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่จะถึงนี้ คำถามที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการประกันราคาข้าว ที่ มีมติจากคณะกรรมการข้าวแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ มติมีว่าอย่างนี้ครับข้าวปทุมธานีหนึ่งหรือข้าวเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลประกันราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทโดยเกษตรกรหนึ่งคนสามารถขายได้เพียงแค่ยี่สิบตัน ตัวเลขยี่สิบตันมาจากไหนครับ ผมก็ยืนยันว่ามันไม่น่าจะเป็นตัวเลขที่ลอยอยู่ดีๆก็ลอยขึ้นมาแน่นอน ผมเข้าใจว่ามันต้องมีตัวเลขที่มีที่มาที่ไป ตัวเลขยี่สิบตันมาจากค่าเฉลี่ยของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ได้ไปสำรวจในพื้นที่ทั่วประเทศครับ ว่าพื้นที่นาหนึ่งไร่เนี่ยผลผลิตจะได้กี่ถังหรือกี่กิโลกรัม ผลออกมาที่ว่าผลผลิตต่อหนึ่งไร่จะออกมาประมาณห้าสิบถังหรือห้าร้อยกิโลกรัม เฉลี่ยเอ่อเฉลี่ยให้ชาวนาคนหนึ่งเนี่ยทำนาประมาณสี่สิบไร่เพราะฉะนั้นจึงคำนวณตัวเลขออกมาว่ายี่สิบตันให้ชาวนาให้เกษตรกรรายย่อยได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ผมเห็นด้วย ถามบอกว่าตัวเลข หนึ่งหมื่น บาทที่จะประกันในราคาขั้นต่ำมาจากไหนครับ มาจากต้นทุนทางการผลิตที่ท่านได้ไปลงไปสำรวจในพื้นที่เช่นเดียวกันครับต้นทุนต่อหนึ่งไร่เนี่ยท่านสำรวจออกมาตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับ ห้าพัน บาท แต่ต้องมีวงเล็บนะครับ ห้าพัน บาทคือคนที่มีที่นาเป็นของตัวเองแต่คนที่ไม่มีที่นาเป็นของตัวเองล่ะครับ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท นี่คือที่มาของตัวเลข หนึ่งหมื่น บาทท่านเอาต้นทุนทางการผลิตของชาวนาบวกรวมไปเข้ากับกำไรที่ท่านคิดว่าให้ชาวนากำไรสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกกับท่านอย่างนี้ครับเมื่อสักครู่นี้ตัวเลขยี่สิบตันที่ผมลอยค้างเอาไว้ นาหนึ่งไร่ ผลิตข้าวได้ห้าสิบถังหรือห้าร้อยกิโลกรัม เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราต้องทำนาถึงสองไร่ เพื่อที่จะได้ข้าวเปลือกออกมาหนึ่งตัน ข้าวเปลือกหนึ่งตันราคา หนึ่งหมื่น บาท ท่านคิดตามผมนะครับข้าวเปลือกหนึ่งตันราคา หนึ่งหมื่น บาทที่ราคาประกัน ส่วนราคาต้นทุนทางการผลิตท่านมีตัวเลข ชัดเจนครับต้นทุนทางการผลิตผมให้ขั้นต่ำเลย ไร่ละ ห้าพัน บาท สองไร่ เพื่อที่จะได้ให้ให้ได้รับข้าวหนึ่งตันเนี่ยสองไร่ก็ หนึ่งหมื่น บาทแล้วครับนี่คือขั้นต่ำที่สุดสำหรับต้นทุนทางการผลิตหมายความว่าชาวนาทำนาสองไร่ใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อไปขายข้าวในราคาประกันที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วกำไรอยู่ตรงไหนอะครับ กำไรอยู่ที่ไหนอะครับไม่มีกำไรครับนี่ผมคิดราคาขั้นต่ำที่สุดแล้วชาวนาที่ไปเช่านาเขา หกพัน ถึง เจ็ดพัน ซึ่งเป็นราคาต้นทุนขาดทุนเห็นเห็นครับขาดทุนตั้งแต่โครงการยังไม่ได้เริ่มต้น ผมจึงบอกกับท่านประธานผ่านไปทางท่านรัฐมนตรีว่าสมมติฐานของท่านผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมบอกนะครับ กราบเรียนท่านด้วยความเคารพว่าวันนี้ถ้าราคาข้าวต่ำท่านไม่ต้องไปโทษใครละครับ โทษรัฐบาลนั่นแหละครับ รัฐบาลเป็นคนกำหนดราคาข้าวขั้นต่ำให้กับเกษตรกรเองรัฐบาลเป็นคนกดหัวเกษตรกรด้วยตัวของรัฐบาลเองครับ ไปประกันที่ราคา หนึ่งหมื่น บาท ผมถามครับว่า ราคาประกันรัฐบาลประกัน หนึ่งหมื่น บาทลงสีที่ไหนเขาจะซื้อที่ราคาสูงกว่าราคาประกันครับ ลงสีเขาก็ต้องซื้อที่ราคาต่ำกว่าราคาประกันเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงส่วนต่างที่เหลือเนี่ยรัฐบาลเขาก็จะต้องชดใช้ให้เพราะฉะนั้นไม่มีลงสีที่ไหนแล้วครับที่เขาจะมาซื้อข้าวที่ราคาสูงกว่าราคาประกัน เหมือนกันครับตลาดต่างประเทศตลาดโลก ก็ไม่มีตลาดที่ไหนเหมือนกันที่จะมาซื้อข้าวเราในราคาที่สูงเกินกว่าราคาประกัน เขารู้ว่าเราประกันอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทไม่มีที่ไหนล่ะครับที่เขาจะมาซื้อให้ราคาเราสูงกว่าราคาที่เราประกันไว้จึงบอกกับท่านประธาน แล้วก็ผ่านไปถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีถามท่านในคำถามที่สองครับ ว่าก่อนที่จะมีการเริ่มโครงการรับประกันราคาข้าวซึ่งผมเข้าใจว่าจะมีเวลาอีกประมาณสองเดือน ถามท่านว่า ด้วยข้อสังเกตที่ผมบอกด้วยช่องว่างที่ผมได้ไล่เลียงให้ท่านฟังเนี่ย ผมไม่ทราบนักว่าท่านทราบถึงปัญหานี้หรือไม่ ถ้าท่านทราบถึงปัญหานี้ท่านจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรเป็นคำถามที่สองครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรองนายกครับ
ขอบคุณครับ คำถามแรกก็คงเข้าใจเหมือนกันนะครับ